เมื่ออ้ายสวมแหวนเลื่อนคำว่าแฟนเป็นภรรยา ให้อ้ายกล่าวคำสัญญาว่าข้าพเจ้าสิฮักตลอดไป
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องออยเลอร์ครับผมสวัสดีครับออยเลอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็ เดินสายค่ะตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ครับผม ไม่เมารถแล้วเนาะ
<laughs> หายแล้วค่ะ
ครับพี่ฮามากเลยโดนหนามเตยบอกให้นั่งรถทัวร์มาใช่
ใช่ค่ะ
เออ
นำเตยทักมาบอกว่า
แสบมากครับผม
นั่งรถทัวร์เลยพี่เลิศสบายชิวๆเขาให้นอนมาเลยเขาแจกของกินบนรถสบายมากเลย
เออ ครับครับ เป็นยังไง
เมาค่ะอ้วก
15 นาทีเมารถ <laughs> พี่อ่านแล้วพี่ก็โอ๊ยขำมากเลยโดนเหมือนว่าโดนแกล้งมาแล้ว
<laughs>
นะครับแล้วตอนนี้น้องออยเลอร์ทำอะไรอยู่บ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้ก็เตรียมผลงานเพลงใหม่เรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าทางค่ายก็คือแบบ
ครับ
อย่างที่บอกว่าออยมาปล่อยมาฝากเพลงบ่อยมากค่ะก็มีทำเพลงแล้วก็ด้วยความที่ได้ทำเยอะขึ้นทั้งทำเพลงทั้งดู
อ่า ครับ
MV ก็จะโฟกัสกับเพลง
แล้วมี cover อะไรแบบเยอะมากเลย
มี cover ค่ะใช่ค่ะ
ครับแบบเยอะเยอะจริงๆนะครับเยอะจนไม่รู้จะเชียร์เพลงไหนแบบเป็นคนที่แบบว่าฝึกฝนฝีมืออยู่ตลอดเวลานะฮะ
<laughs> ค่ะ ใช่ ค่ะอาจจะเห่อกล้องใหม่ค่ะก็เลยแบบถ่ายตลอดเลย
อ่า เดี๋ยวเราจะพูดถึง MV นะครับนะ
<laughs> อ้าวโอเค
เพราะว่าเขาแบบโอ้โหแบบไปฝึกวิชามานะครับแล้วก็แบบตอนนี้แบบเรียกว่ามีงานจ้างแบบมาทางนี้ค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่ะแต่ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของบ่อหูบ่อผิดก่อนที่เราเคยคุยกันไปเป็นยังไงบ้างครับกระแสเพลงนี้
ค่ะ สำหรับกระแสเพลงนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ
ครับ
ก็หลายๆคนก็อย่างที่บอกว่าชอบเนื้อหาของเพลงที่แบบเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่ค่อยจะได้ฟังกันค่ะใช่ค่ะ
อ่า ครับ แล้วก็มุมมองความรักก็แบบว่าอย่างที่เราบอกไปนะฮะว่าแบบว่าก็ของฉันนะอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องแบบดูแลกันเองนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และเห็นบอกว่าเพลงบ่อฮู้บ่อผิดเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำ MV ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
จริงๆเพลงบอกฮู้บอกผิดอะเราได้มีทีมหนึ่งที่ถ่าย
อ่า
จ้างทีมถ่ายปกติแล้วพอเหมือนใกล้จะถึงวันออนวันปล่อยมันเป็นอุบัติเหตุค่ะมันไฟล์มันมีบางส่วนที่มันเสียหายไปอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีถ่ายแก้มันก็จะมูดไม่เหมือนกันละอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเราจ้างเขาเรียกอะไรนักแสดงก็จะต้องแบบหลายบาทอีก
ครับ อ่าอ่า ครับ ครับ เออมันต้องมาจ่ายเพิ่มอีก
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นแบบว่าทำยังไงดีคุยกันแล้วก็เลยออยก็เลยแบบว่า
เออ
งั้นให้หนูลองถ่ายแก้ไหมให้หนูลองทำไหมแบบ
ครับ อ่า
หนู จะลองดูอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลย
ครับ
ทางผู้ใหญ่ก็เลยว่าโอเค ลองก็ลองอะลองทำมาลองทำดูอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า เป็นจุดเริ่มต้นของออยเลอร์ทำ MV เอง
<laughs> ค่ะ
นะครับนะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นมาเชื่อมกับเพลงนี้นะครับเพราะว่าเพลงนี้ต้องบอกเลยว่าภาพสวยมากเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
กับ MV เพลงที่2นะมาบอกชื่อเพลงก่อนชื่อเพลงว่า
สัญญาภรรยาค่ะ
สัญญาภรรยาคืออะไรครับออยเลอร์ครับ
ก็เป็น คำสัญญาที่ภรรยาค่ะอยากจะได้ยินอยากจะได้ฟังแล้วก็อยากจะให้คนที่จะเป็นสามีของเราค่ะสัญญากับเรา
ครับ
ว่าแบบถ้าแต่งงานกันไปแล้วจะต้องเป็นยังไงบ้างต้องรักฉันคนเดียวนะต้องกล้าบอกทุกคนนะว่าเราเป็นแฟนกันต้องรักลูกรักเมียนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ คือพี่ฟังหลายๆเพลงของออยเลอร์มาเนี่ยแต่ละเพลงนี่คือพร้อมบวกมาก <laughs> พร้อมบวกผู้ชายเจ้าชู้มาก
<laughs> อ่าใช่ค่ะ
นะคือถ้าทำไม่ดีมาโดนแน่นอนแต่พอมาเพลงนี้เราเห็นอีกมุมหนึ่งของออยเลอร์
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พอได้ เนื้อเพลงนี้มาชอบไหมครับออยเลอร์
ชอบมากค่ะด้วยความที่ได้บีบมาค่ะว่าอยากให้ออยเลอร์ร้องเพลงที่เป็นดูโตขึ้น
อืม ครับ
ดูโตขึ้นแล้วก็ดูแบบเป็นเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะออยก็เลยไปตามหาเพลงมาทักหาอาจารย์แต่งเพลงว่าแบบหนูอยากได้แนวนี้แนวนี้ช่วยดูให้หน่อย
เดี๋ยวนะคือออยเลอร์เป็นคนไปหาเพลงเองเหรอ
<laughs> ค่ะใช่
ว่า คือเราอาจจะอกหักแบบเราอาจจะบวกบวกมาเยอะละก็คือขอเป็นแบบว่าหวานหวานบ้างคือเราตั้งใจจะความแตกต่างหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะต้องอยากให้คนฟังอะค่ะได้แบบฟังหลายๆแนวจากออยเลอร์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ เห็นมุมมองใหม่ๆมุมมองความรักใหม่ๆอ่า
ว่าแบบจะชอบออยเลอร์ในแบบไหนแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำหลายๆแนวก็มาไปเจอเพลงนี้ค่ะกับน้องฟ้าชฎาพรค่ะเป็นคนแต่งไว้น้องก็ส่งมาหลายเพลงแต่ออยก็เลือกเพลงนี้
ครับ ครับ อืมอืม
แล้วก็ให้ทางผู้ใหญ่ฟังทุกคนก็โอเคชอบเห็นตรงกันก็เลยได้เริ่มทำเพลงนี้ค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าเพลงนี้นี่เวลาซ้อมนี่แบบชิลมากแป๊บเดียวผ่านเลย
ใช่ค่ะไม่ได้ยากมากตั้งใจให้มันง่ายที่สุด
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าด้วยความตั้งใจออยอยากจะ ไม่ได้อยากจะโชว์ skill การร้องอะไรเยอะกับเพลงนี้
ครับ ไม่ต้องแบบเล่นลูกคอเยอะๆเอื้อนเยอะๆร้องตามยากๆไม่ต้อง
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
อยากให้มันร้องง่ายๆแล้วก็คนฟังง่ายเอาไปร้องได้คนที่ไม่เป็นนักร้องก็ร้องได้ร้องตามได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีคำภาษาอีสานที่มันลึกๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ออยก็ขอปรับแก้เพื่อที่จะให้ แบบภาคอื่นเขาร้องได้แล้วก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้โห ละเอียดอ่อนมากเลยนะตอนนั้นเขาใช้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเขาใช้คำไหนครับที่ตอนที่จะไปแก้
โอ้ เยอะเยอะเหมือนกันค่ะมันเป็นเหมือนเขาเรียกคำผยา
ครับ อ่าอ่า
ใช่ค่ะมาเป็นกร
เป็นพืชเลยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะก็เลยแบบให้น้องช่วยดูให้หน่อยว่า
โอ้โห
ให้เป็นภาษากลางหรือภาษาที่ร้องแล้วเข้าใจได้เลยอะไรเงี้ยค่ะใช่
ครับ อ่า
แล้วพอหนูลงใน TikTok หนูไปเจอคนแบบคนภาคทางภาคใต้ภาคเหนืออะไรเงี้ยค่ะเขามาเล่นแผ่นเสียงเขาเข้าใจอะไรเงี้ยใช่เขาฟังออกเขาฟังออกใช่ค่ะ
อืมอืม อ่าฟังออก อ่าพี่ถามนิดนึงว่าเพลงเนี้ยเราชอบท่อนไหนหรือประโยคไหนมากที่สุด
อืมชอบท่อนฮุกค่ะชอบท่อนฮุกที่บอกว่าแบบ
ครับ
เมื่อเราเมื่ออ้ายอ่ะสวมแหวนให้เราแล้วเนี่ยให้น้องเรื่องจากแฟนเป็นภรรยาแล้วเนี่ยก็ขอให้สัญญานะว่าจะรักน้องคนเดียวตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวนะไม่รู้ว่างหรือเปล่าขออนุญาตอัดร้องสดลง TikTok นิดนึง
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับผม
เมื่ออ้ายสวมแหวนเลื่อนคำว่าแฟนเป็นภรรยา ให้อ้ายกล่าวคำสัญญาว่าข้าพเจ้าสิฮักตลอดไป สิเป็นผู้นำครอบครัว จะทำให้น้องสบายใจ ลูกเมียต้องยอมถวายกายใจเพียงหนึ่ง
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
คือพี่ว่านี่มันต้องเป็นเพลงชาติของเมียเลยนะครับ คือใครจะมาแต่งเนี่ยคือต้องแบบคุณต้องแบบทำตัวดีๆ
ค่ะ
ต้องน่ารักต้องแบบว่าแบบไม่เจ้าชู้ต้องฟังฉันอะไรอย่างนี้
น่ารัก ใช่ค่ะ
นะฮะ feedback เป็นไงบ้างครับเพลงนี้ออยเลอร์
ดีมากๆค่ะดีกว่าทุกเพลงที่ทำมาเพราะว่าอย่างใน
เออ
TikTok อย่างเงี้ยค่ะก็มีคนเข้ามาใช้แผ่นเสียงเยอะแล้วก็
ครับ อืมอืม
มีคนคอมเมนต์ที่แบบ ถ้าเป็นอย่างเพลงอื่นก็อาจจะแบบสู้ๆนะนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้จะมีอินขึ้น
อ่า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  ครับ
คนดูก็จะอินขึ้นเข้ามาคอมเมนต์ว่าเนี่ยเราคบกับแฟนมา11ปีตอนนี้แต่งงานกัน9ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะเออ
มีลูกกันอะไรเงี้ยเหมือนเขาเอาชีวิตเขามาเล่าเหมือนเขาฟังแล้วเขาอินกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาอินกว่าทุกๆเพลงใช่ค่ะ
เออโอ้ดีจังเลยแบบเข้าถึงหัวใจคนฟัง
ใช่ค่ะ
นะฮะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ MV กันบ้าง
ค่ะ
MV นี่คือออยเลอร์ทำหน้าที่อะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆจะบอกว่าทั้งหมดอ่ะก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นการดูแลภาพรวม
ครับ
กว้างๆอะไรเงี้ยค่ะเราดูบทดู
อ่า
story ไปถ่ายไปออกกองเงี้ยค่ะแต่เราก็จะมีทีมช่วยซับแบบดูอยู่ดูอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้
แต่เราก็ดูภาพรวมอยู่อ่าเลือกนักแสดงพระเอกนางเอกอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะดูภาพรวม ใช่ใช่ค่ะ
story อะไรก็เขียน
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือทำเกือบทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
อ่านะครับแล้วเห็นบอกว่ามีแบบคือทำจนแบบมีคนมาจ้างแบบว่าจะไปทำถ่ายโฆษณาต่ออีก
ใช่ค่ะมีมาจ้างทำ
อ่า
MV ทำโฆษณาทำอะไรเยอะอยู่เหมือนกันแต่ออยก็แบบว่า
ครับ
เออไม่เคยได้รับงานทางนี้โดยตรงไม่ได้ถ่ายทางนี้โดยตรงแต่ว่าถ้าถามว่าทำได้ไหมออยก็เลยแจ้งเขาไปว่าพี่หนูไม่เคยทำนะอะไรอย่างนี้แต่เขาก็บอกทำได้สิทำเลยเนี่ยพี่ดูแล้วเนี่ยเอาแบบนี้แหละไม่เอาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออเออพี่เข้าใจเออ ครับ อ่า ลองดูใช่ไหม เออ ครับ เออนะครับอาจจะเห็นออยเลอร์ในอีกหนึ่งมุมมองใหม่ๆนะฮะที่แบบทำแบบเป็นผลิตนะฮะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
MV เนื้อเรื่องเป็นไงบ้างครับ
เนื้อเรื่องนะคะก็เป็น คู่บ่าวสาวแต่งงานกันมา2 ปีแล้วแต่ว่าเหมือนภรรยาเนี่ยก็ไม่ยอมมี baby ให้สักทีอะไรเงี้ยค่ะ
เออทำไมนี่แต่งกันแล้วด้วยเออ
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยหล่อมากแล้วก็ฮอตมากๆใช่ค่ะผู้หญิง
อ่า ครับ คือชอบมีสาวๆมาแอลมาลวนลามเออ
ใช่มาแอลตลอดเลยในเส้นเรื่องก็จะเป็นอยู่ใน
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านที่สองคนแบบทำอาชีพด้วยกันระหว่างนั้นก็จะมีสาวๆมาที่ร้านตลอดขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้
อ่า ครับ อ่า
ก็จะมีซีนที่แบบสาวๆมาบอกว่าแบบ ระวังเขามันไก่กับพ่อค้าอีหยังสิมันก็กันอะไร
โอ้โห
อะไรอย่างนั้น
เออหัวใจของคนเป็นเมียยอมไม่ได้
ใช่แต่เขาก็เป็นลูกค้าอะไรอย่างนี้ค่ะก็เหมือนก็เลย
อ่าอ่าอ่า
ยังไม่มี
เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
ลูก ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เท่าที่พี่ดูแววตาพระเอกดูเป็นคนซื่อสัตย์มากเลยนะ
<laughs> ค่ะ
ดูเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจมากเลย
ค่ะแต่จริงๆคือ
เออ
บางคนก็อาจจะแบบว่าแต่งงานแล้วยังจะไม่ให้มีลูกอีกเหรอดูไม่
เออเออเออพิสูจน์อะไรเออเออเออ
make sense อะไรอย่างงี้ใช่แต่ออยมองว่ามันทุกวันเนี้ยต่อให้แต่งงานกันไปแล้วก็เลิกกันได้ซึ่งเราเห็นเยอะมาก
ครับ อ่า
ออยก็เลยหยิบตรงนี้มาว่าเนี่ยแต่งงานกันละ การแต่งงานมันไม่ใช่ ที่สุดของชีวิตคู่แต่ออยมองว่ามันเป็นแค่เป็นการเริ่มต้นเลื่อนจากคำว่าแฟนเป็นภรรยาวันเนี้ยการแต่งงานอะเพิ่งเริ่มใช้ชีวิต้คู่
อ่าของชีวิตคู่อ่า อืม โอ
ก็เลยเลือกที่จะเล่าหลังจากแต่งงานว่าแบบจะเป็นยังไงต่อ
ครับ
จะสามารถแบบประคองที่จะเป็นคู่กันจริงๆอ่ะไปได้ถึงไหน
มันเลยเป็นภาคสองของการลองใจใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเลยต้องมีการลองใจกันนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็เลยเป็นเพื่อนค่ะเพื่อนตอนสมัยเรียนอะไรเงี้ยค่ะมาลองใจแฟนให้ว่าแบบมาจีบมาแอลอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบ เออจะเขวไหม
ครับ เออเออจะเป๋ไหมเออนะครับ
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นแทรกความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเข้าไป
ครับ
มีฉากที่แบบ ที่ว่าเสียคนหนึ่งอะค่ะจะมาต่อยใช่ไหมคะถ้าคนที่ได้ดู
อ่าอ่า
MV ก็สรุปว่าเขาก็เป็นแบบเพื่อนสาวอะไรอย่างนี้
พี่ฮาฉากนี้มากเลย
<laughs> ค่ะ
ดูหน้าอย่างโหดเลยตอนจบทำไมเป็นอย่างนี้เออแต่เขาทำเนียนมากนะนักแสดงนี่อารมณ์เล่นได้ถึงมากเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ฉากไหนที่เรารู้สึกว่าถ่ายทำนานที่สุดครับ
นานถ้าเป็นนานนี่ก็จะเป็น ฉากกันดูไม่ได้ยากแต่นานเป็นฉากเด็กค่ะเป็นฉาก
ตอนจบเหรออ๋อครับ
ลูกตอนจบใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กแล้วเรา control ยากมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
น้องก็จะแบบ จะไม่ได้ชินกับคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อกับแม่เขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะต้องใช้เวลาต้องให้เขาแบบเล่นกันไปก่อนอยู่ด้วยกันแบบครึ่งวันอะไรเงี้ยค่ะกว่าที่จะมาใช่ใช่ต้องให้เขาสนิทกันก็เลยแยกวันถ่ายไปเลย
อ่าอ่า โอ้จนกว่าจะสนิทกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ ครับ
วันที่ถ่ายเส้นเรื่องของผู้ใหญ่ก็หนึ่งวันวันที่ถ่ายซิงค์เส้นร้องของออยก็หนึ่งวันแล้วก็วันที่เด็กที่นิดเดียวอ่ะหนูก็แยกไปอีกวันหนึ่งไปเลยใช่ค่ะ
อ่า ครับ เออน่ารักมากพี่ชอบตอนท้ายๆตอนที่แบบมีเล่นดนตรีแล้วมีโต๊ะก๋วยเตี๋ยวสีแดง
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วมันตลกมากเลยแบบเล่นดนตรีอยู่แล้วมีโต๊ะสำหรับนั่งเออแบบมันเหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆที่เราดูแล้วแบบว่าเอ้ยเออเข้าใจคิด
มีโต๊ะใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> อยากพยายามให้มันไปลิงก์กับเนื้อเรื่องใน story
นะฮะ อ๋อที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวขายบะหมี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้น่ารักมากนะแล้วก็พี่ไปดูคอมเมนต์ชาวคณะมาให้ที่อยู่ทาง YouTube นะฮะเขาบอกว่าเสียงดีมากๆความหมายเนื้อเพลงก็ดีหลายเลยครับนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะมากเลยครับคุ้มค่าเวลาที่รอมากเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะมากจากใจภรรยาค่ะ
โอ
โอ้น่ารักมากนะฮะ
้ ค่ะ
ออยเลอร์สวยมากตามมาจาก ช่อง ไทดอลมิวสิค
อ่าค่ะ
นะครับโอ้ FC ตามมาค่อนข้างเยอะเลยนะ
ค่ะ
ฮะตอนนี้เห็น MV เสร็จแล้วเห็นเพลงเสร็จแล้วรู้สึกไงบ้างครับออยเลอร์ครับ
โอ้ออยดีใจ มากๆเลยค่ะสำหรับเพลงนี้ตั้งแต่เพลงเสร็จปุ๊บเราปล่อยลงไปใน TikTok ที่เรายังเวอร์ชันยังไม่ได้มี MV อะค่ะก็ปล่อยลงไปใน
อ่าครับ
TikTok มีคนเข้ามาเล่นแผ่นเสียงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราแบบคลิปแรกที่เห็นเลยก็คือเป็นจังหวะที่เขาสวมแหวนกัน
อ๋อเหรอโอ้น่ารักจังเลย
ใช่ค่ะเป็นงานแต่งจริงๆที่ไม่ใช่เซตละอะไรเงี้ยค่ะเป็นงานแต่งเขาสวมแหวนแล้วก็มีเพลงเราแบบเมื่ออ้ายสวมแหวนเลื่อนคำว่าแฟนอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออเออ อ่าครับ โอ้โห จังหวะมันได้
ใช่แล้วเราไปเห็นปุ๊บแบบหนูนั่งร้องไห้
ครับ เออมันตื้นตันใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะหนูนั่งแบบร้องไห้เลยแบบอุ้ยนี่ไงเขาเข้าใจเราแล้วอะไรเงี้ยใช่เหมือนเพลงเราเข้าไปอยู่ใน
ครับ ครับ
moment ดีๆหรือ moment สำคัญของเขาเราแบบดีใจค่ะใช่
ครับ อ่าผมว่ามันสำคัญมากเลยนะว่าเพลงเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในหัวใจคนฟัง
อืม ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็จะเปิดไปเรื่อยๆเพราะว่าเขารู้สึกว่าเพลงนี้เขารักนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะก่อนหน้าก็จะเป็นเพลงแบบเพลงดุดุอะไรเงี้ยค่ะแล้วคนมาเล่นก็จะมีแบบเลิกกันทะเลาะกัน
ตบตีกัน
ตีตบต
บวกบีวกอย่าไปยอมกับพี่เลอร์
บอฮูบอพิษอะไรประมาณ
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
พอแบบนานๆเรามาเจอหวานๆแล้วก็เฮ้ย
เออเออ ครับ เออดีนะเออเอาฮิวใจแบบรักษาหัวใจอะไรอย่างนี้เออนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะฮะเดี๋ยวผมจัดรายการเสร็จลูกพี่ค่อยไปดู
<laughs> ดีนะอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
MV กันต่อนะครับเดี๋ยวท้ายที่สุดให้น้องออยเลอร์ฝากผลงานเพลงฝาก MV แล้วก็ฝากงานโชว์นิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะก็ฝากผลงานเพลงนะคะล่าสุดเลยนะคะเพลงนี้ที่เราเมาท์มอยกันไปนะคะชื่อเพลงว่าสัญญาภรรยานะคะอย่างที่บอกว่าออยก็ได้ดูแลในหลายๆบทบาทเลยก็ต้องฝากด้วยนะสำหรับเพลงแล้วก็ MV ต้องบอกว่าผิดพลาดประการใดทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะคะก็รับชมได้ที่ YouTube Grammy Gold นะคะแล้วก็สามารถขอฟังกับพี่หมีได้เลยใช่ค่ะ
ได้เลยครับ ใช่คือคราวนี้อยู่ที่แกรมมี่โกลด์แล้ว
ค่ะใช่
อยู่แกรมมี่โกลด์แล้วติดต่องานจ้างทางไหนได้บ้างครับ
ก็สามารถเข้าไปติดตามใน Facebook นะคะอารีรัตน์อ้อมนอกหรือว่าพิมพ์ว่าออยเลอร์ก็ได้จะมีเบอร์โทรติดต่องานอยู่ตรงนั้นเลยค่ะได้ค่ะ
ได้เลยครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องออยเลอร์นะครับขอบคุณนะครับออยเลอร์ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ